Go
遥か未来へ今駆け出したんだ。いつの日かページの続きが今日君という希望という。
ลาวาบัก บริการเติมเกมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Free Fire พับ จี Mobile Valorant ก็ตาม และยังขาย Robux ด้วยระบบใหม่ของทางเว็บไซต์อย่าง วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass เรทสูงถึง เจ็ดจุดห้า แถมยังรับกดผลปีศาจจากแมป Blox Fruits หรือเติมเพชรจาก All Star Tower Defense อีกด้วย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม
ครับ สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็วันนี้เราอยู่ใน map แปลกหน้าแปลกตากันนิดนึงนะครับ เราไม่ได้มาเล่น แมพโจโจ้นะ แต่วันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Funkin' Friday นั่นเองนะ ซึ่ง map นี้เนี่ยก็หลายคนก็อาจจะเคยเล่นแล้วนะครับ หรือใครไม่ชอบเล่นแนวเพลงอย่างเกมเนี้ย ก็นั่นแหละ ก็จะไม่รู้จักนะ โอเค เดี๋ยวผมก็จะมาซื้อท่า pose หนึ่งเว้ย ซึ่งมันมี อ่าเขาเรียกว่าไงท่า pose ของมันเนี่ยเกี่ยวกับโจโจ้นะ เนี่ย ซึ่งราคามันเนี่ยประมาณ
แปดร้อยห้าสิบ เลยนะ เป็น star platinum นะ
โอเคป่ะ มัน มันมี มันมี อ่า ท่า pose ของ Star Platinum ด้วยอ่ะ งั้นผมเล่นแบบนี้ได้ใช่ไหม แบบ
อัดคลิปได้ใช่ไหม น่าจะอัดได้แหละเนาะ
เดี๋ยวเราจะมาเขาเรียกว่านะ โชว์แอนิเมชันของตัว Star Platinum กัน เฮ้ย ได้แล้ว เอา นี่แมแมสเน็ตแม่งเลย <laughs> มาดิ มาดิ เก่งแค่ไหนกันเชียววะ ไม่มาถึงกูเนี่ย เขาเพลงเดียวกับเราเปล่า โอล่า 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 นี่ โอล่า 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 นี่ นี่ ต่อให้ ต่อให้ สู้ๆเขาได้ไหมเนี่ยกู พลาดไปหลายตัวเลย ย่ออ่ะ เฮ้ยกดผิด Let's go ผมนำเขาไป กี่หมื่นวะเนี่ย สี่ สองสามหมื่นอะยีดผมชนะว่ะเอาเรื่องเอาเรื่องก็สำหรับคลิปนี้ก็มาโชว์แอนิเมชันของตัว Star Platinum ให้ดูนะครับผมก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับนี่กูมาโชว์หรือกูมาโชว์อะไรสักอย่างหนึ่งวะเนี่ย
I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.